สวัสดีครับผม red stan วันนี้จะพาไปรับชมรับฟัง โอกาสเข้ารอบรายการแข่งขัน uefa champions league ของทีม manchester united ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ยับเยินมากๆนะผม สี่ นัด สาม แต้มนะ ชนะ หนึ่ง นัดและแพ้ไปถึง สาม เลย แต่แน่นอนฮะนี่คือฟุตบอลนะผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะเราจะมาพูดคุยกันถึงโอกาสเข้ารอบทุกกรณีที่เป็นไปได้นะ หรือว่าเท่าที่ผมคิดได้นี่แหละ ไปดูกันแล้วผมว่ามีกรณีไหนบ้างนะ กรณีแรกเลยนะผม manchester united สามารถเค้นฟอร์มโหดเอาชนะ Galatasaray และ Bayern Munich ใน สอง นัดสุดท้ายฮะทำให้แมนยูมีอยู่ เก้า แต้มนะ แต่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ถึงมี เก้า แต้มแล้วก็ยังต้องลุ้นนะผม ก็คือให้โคเปนเฮเกนเนี่ยหลุดเสมอหรือว่าแพ้ หนึ่ง นัดนะ เพราะถ้าโคเปนเฮเกนชนะ สอง นัดที่เหลือได้เหมือนกันเนี่ย พวกเขาก็จะมี สิบ แต้มนะ และเข้ารอบในอันดับ สอง ทันที กรณีที่ สอง คือ Bayern Munich ชนะ สอง นัดที่เหลือนะผมทำให้แมนยูต้องชนะ Galatasaray เท่านั้น และก็ยังต้องลุ้นให้โคเปนเฮเกนและ Galatasaray เนี่ยเสมอกันในนัดสุดท้ายนะ จะจบด้วยการที่เรามี หก แต้มนะผม แล้วก็โคเปนเฮเกนกับ Galatasaray เนี่ยมีทีมละ ห้า แต้มนะครับผม กรณีที่ สาม คือแมนยูชนะ Galatasaray และเสมอ Bayern Munich จะทำให้แมนยูมีอยู่ เจ็ด แต้มนะ กรณีนี้เนี่ยจะทำให้เกิดเหตุการณ์ย่อยอีก สาม กรณีนะหนึ่งคือโคเปนเฮเกนแพ้บาเยิร์นแล้วก็เสมอกับ Galatasaray จะทำให้ Galatasaray และโคเปนเฮเกนมีทีมละ ห้า แต้มเราเข้ารอบทันที กรณีที่ สอง คือโคเปนเฮเกนชนะ Galatasaray และแพ้ Bayern Munich จะทำให้เรามีแต้มเท่ากับโคเปนเฮเกนนะครับผมอยู่ที่ เจ็ด แต้ม ก็ต้องไปลุ้นกันที่กฎของยูฟ่านะ head to head ประตูได้เสียประตูได้อะไรนี้มีอยู่ประมาณ สิบ ข้อนะกฎยูฟ่า กรณีที่ สาม คือโคเปนเฮเกนชนะบาเยิร์นนะผมแล้วก็ Galatasaray ชนะโคเปนเฮเกน กรณีนี้เนี่ยจะทำให้มี เจ็ด แต้มเท่ากันถึง สาม ทีมนะ ซึ่งยุ่งยากกว่าข้อที่แล้วอีกนะผม ก็ต้องไปลุ้นกฎยูฟ่าโดยเทียบกันทั้ง สาม ทีมเลยนะครับผม และกรณีสุดท้ายนะผมคือแมนยูเสมอกับ Galatasaray และชนะ Bayern Munich นะทำให้แมนยูมี เจ็ด แต้มเช่นกันเหมือนกรณีที่แล้ว และอาจจะเกิดเหตุการณ์ย่อยๆได้ สอง กรณีนะผมก็คือ หนึ่ง โคเปนเฮเกนแพ้ Bayern Munich และเสมอกับ Galatasaray จะทำให้ Galatasaray เนี่ยมีอยู่ หก แต้มนะ ส่วนโคเปนเฮเกนมี ห้า แต้ม เราก็จะเข้ารอบทันทีเช่นกัน กรณีที่ สอง คือโคเปนเฮเกนแพ้ Bayern Munich แต่ว่าชนะ Galatasaray นะ ก็จะมี เจ็ด แต้มเท่ากันกับแมนยูนะ แล้วก็ไปลุ้นกฎของยูฟ่า ส่วนเหตุการณ์ที่ห้ามเกิดขึ้นในกรณีนี้เนี่ยก็คือ Galatasaray ชนะนัดสุดท้ายนะ เพราะว่าจะทำให้ Galatasaray มีอยู่ แปด แต้มและเข้ารอบในอันดับ สอง ทันทีนะ ข้อควรจำสุดท้ายเนี่ยก็คือ manchester united ต้องมีอย่างน้อย หก แต้มเท่านั้นนะเพื่อที่จะลุ้นเข้ารอบ เพราะถ้ามีต่ำกว่านี้เนี่ยจะไม่มีกรณีไหนเลยที่สามารถเข้ารอบได้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ ตกหล่นกรณีไหนไปก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผม สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ